ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็ตรงที่เราอยู่ตรงนี้บริเวณก็ อยู่ไม่ห่างจาก เดอะเซ็นทรัล แล้วก็เมียนมาพลาซ่าเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอยู่กลางใจเมืองนะครับ เราจะ นั่งรถเมล์นะครับ กลับไปที่พักที่ดะกงเซกันซึ่งอยู่ชานเมืองย่างกุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ บนรถเมล์กับ ข้างทางที่เรานั่งรถเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ในการนั่งบนรถเมล์คือยาดมนะครับ เพราะว่า คนจะหนาแน่นมากเห็นไหมครับ คนจะค่อนข้างเยอะนะครับผม ตรงจุดนี้ก็คือเจดีย์สุเหร่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ คนจะค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็ เป็นจุดที่ รถเมล์เกือบทุกเส้นนะครับ จะมาวิ่งผ่านนะครับ คล้ายๆกับอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิบ้านเรานะครับ ตรงนี้ครับ จะมีเจดีย์อยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็มีถนนเป็นวงกลมล้อมรอบนะครับ ส่วนตรงที่เราเห็นตึกขาวๆนั้นก็คือ อาคารของ สำนักงานเลขาธิการแห่งใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ราชการ สำคัญของพม่านะครับ จุดนี้เขาห้ามถ่ายรูปนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็ยังเป็นบริเวณอยู่ในซูเลนะครับ แถวซูเลอยู่นะครับ เรากำลังจะวิ่งออก ไป เส้น ชานเมืองนะครับผม ตรงจุดนี้ก็คือสำนักเลขาธิการเก่านะครับ ซึ่งเป็นมีประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือนายพลองซานซูจีได้ถูกลอบ ยิงเสียชีวิตนะตรงจุดนี้นะครับ แล้วสถานที่นี้ก็เปิดเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้คนเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งภายในนี้จะสวยงามมากครับ เขามีการจัดสวนด้วยแบบอังกฤษเลยนะครับถ้าใครมาย่างกุ้งพลาดไม่ได้นะครับ ต้องแวะเข้าไปชมนะครับผม เห็นไหมครับ ดูหน้าผมหน่อยนะครับ ค่อนข้าง มันค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ก็เปิดหน้าต่างแล้วนะ มียาดม โชคดีนะครับ ผมขึ้นต้นสายนะครับ จึงได้นั่ง เพราะว่ารถ เส้นสายเนี้ยคนจะค่อนข้างแน่นตลอดทางเลยครับ เห็นไหมครับ คนค่อนข้างแน่นมากครับผม ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างทางในเมืองย่างกุ้งนะครับ เราจะเห็นว่า ผู้คนน่ะจะอยู่บน เหมือนคล้ายๆตึกนะครับ ก็คล้ายๆการเคหะนะครับ เพราะว่าที่ดินในย่างกุ้งเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็จะอยู่เป็น ห้องๆบนตึกมากกว่านะครับผม เห็นไหมครับ คนนี่ก็ หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางคนก็ขึ้นมาตลอดนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นห้างโอเชียนนะครับ ห้างโอเชียนนี้จะมีอยู่หลายสาขาในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานนะครับ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำบะโกนะครับ แต่ตรงแม่น้ำตรงจุดนี้ก็คือแม่น้ำจะไม่ค่อยกว้างมากนะครับ แล้วสะพานก็คล้ายๆเหมือนกับสะพานแขวนบ้านเรานะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าลักษณะก็คล้ายๆกันครับผม นะครับเส้นทางนี้เราก็เริ่มที่จะวิ่งออกทางชานเมืองแล้วนะครับ ก็เราก็ดูบรรยากาศข้างทางด้วยนะครับ ของการใช้ชีวิตของ ชาวพม่านะครับ ใน เมืองย่างกุ้งครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเขตตากิต้านะครับ ซึ่งเป็น เหมือนนอกเมืองเขตนอกเมืองย่างกุ้งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงชานเมืองนะครับ ก็ยัง เป็นแหล่งชุมชนที่หนาแน่นอยู่นะครับ ตรงนั้นที่เห็นคือห้างแคปิตอลนะครับ เป็นห้างก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าวงเวียนตากิต้านะครับ ซึ่งเป็นวงเวียนที่ ค่อนข้างเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ เพราะว่าการวิ่งเปลี่ยนเลนก็พม่านี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย มี ทางกฎจราจรสักเท่าไหร่นะครับ ครับนี่คนก็ค่อนข้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ออกมาจะ มานอกเมืองพอสมควรแล้วนะครับ คนก็ยังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มออกมาทางชานเมืองย่างกุ้งแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า ตึกสูงๆความหนาแน่นของชุมชนเริ่มน้อยนะครับ ก็เป็นชุมชนห่างๆแล้วครับผม นะครับช่วงนี้ฝนก็ตกตลอดนะครับ ช่วงที่ผมกลับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ช่วงเวลานั้นฝนก็ตกพรำๆแล้วครับผม ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตดากงเซกันแล้วนะครับ ซึ่งอีกเป้าหมายที่ เราจะไปก็อีกไม่นานแล้วครับ ที่ผม จะไปถึงก็คือ ยูซาน่าการ์เด้นนะครับในดากงเซกันนะครับ ซึ่งเป็นป้ายรถเมล์ที่ผมจะลงป้ายสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายนะครับ ค่ารถเมล์จากย่างกุ้งมาที่นี่ก็ 300 จาร์ดครับ ก็มา 3 บาทเองนะครับ ถูกมากครับผม ถึงแล้วนะครับยูซาน่าการ์เด้นในดากงเซกันนะครับระยะทาง 23 กิโลนะครับ เวลาที่เดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเองครับผม ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับ